รถอัดฟางครับผมอัดฟางขายครับรถอัดฟาง บรรยากาศเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะอัดฟางกันเอารถไถนาเนาะเรามีเครื่องอัดแยกกันครับผม ว้าวว้าวมากครับผม ว้าวออกแล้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 ว ออกแล้วออกแล้ว อืดอืด ว้าบ สวัสดีครับถ่ายรูปหน่อยพี่ <laughs> โอ้ขอบครับ ออกอีกแล้วหนึ่งก้อนสองก้อนแล้ว ว้าว อึบอึบอึบ อึบ ว้าว ว้าว อัดฟางครับรถอัดฟาง อัดฟางไม่ให้งัวครับผม เกี่ยวข้าวเสร็จก็อัดฟางกันครับอัดฟาง ว้าวสามก้อนร้อยนะครับผมสามก้อนร้อยเด้อฟางอัดใหม่ๆเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บออกอีกแล้วโอ้อัดไวมาก โอ้ เอาครับผม ปึ๊บปึ๊บ ว้าว ปั๊บ โอ้อัดได้ไวมากผมอัดได้ไวมาก ปั่นปึ๊บออกอีกแล้วออกอีกแล้วเนี่ยออกอีกแล้วเนี่ยออกอีกแล้วเนี่ยออกอีกแล้ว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 ออกแล้วโอ้ อัดไวมากครับผมเครื่องอัดฟางออกไวมาก ว้าวเลยว้าวเลยออกอีกแล้วออกอีกแล้ว โอ้ อย่างไวเลยครับผม รถอัดฟาง เกี่ยวข้าวเสร็จข้าวหอมมะลิเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จก็อัดฟางให้งัวครับผม อีกแล้วปึ้มไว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 มากปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าว โอ้ โอ้ไวมาก ว้าว ว้าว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 ยกนิ้วด้วยสู้ๆยอดเลย ออกแล้วปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ปึ๊ดปึ๊ดโอ้ไวไวไวครับผม อัดฟาง